إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาต่อกันนะฮะในอายะในซูเราะห์อันอามซึ่งวันนี้เราถึงอายะที่หกเป็นอายะที่พูดถึงเรื่องการ การ ยกหะดัษหรือว่าการขจัดหะดัษทั้งที่เป็นหะดัษเล็กแล้วก็ที่เป็นหะดัษใหญ่ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงอายะนี้ที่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 เรียกว่าอายะใน เกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดเรื่องการการทำน้ำละหมาดของเรา อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาติฟัฆซิลูวุจูฮะกุมวะอัยดียะกุมอิลัลมะราฟิก วัมซะฮูบิรุอูซิกุมอัรจุละกุมอิลัลกะอ์บัยนวะอินกุนตุมจุนุบันฟัตฏะฮะรู วะอินกุนตุมมัรฎอเอาอะลาซะฟรินเอาจาอะฮัดุมมินกุมมินัลฆออิติเอาลามัสตุมุนนิซา ฟะลัมตัจิดูมาอันฟะตะยัมมะมูศออีดันฏอยยิบันฟัมซะฮูบิวุจูฮิกุมวะอัยดีกุมมินมายุริดุลลอฮุลิยะญะอะละอะลัยกุมมินฮะรจิวะลากิยุรีดุลิยุฏอฮิเราะกุมวะลิยุติมมะนิอ์มะตุฮุอะลัยกุมวะละอัลวะลิยุติมมะนิอ์มะตุฮุอะลัยกุมละอัลละกุมตัชกุรูน อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะในตอนเริ่มต้นว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาห์ โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ ดำรงละหมาด คือเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ลุกขึ้นไปละหมาดตรงนี้เนี่ยมีมีประโยชน์ที่เราได้ในจากตอนต้นอายะนี้เนี่ยพี่น้องครับในประการแรกเลยก็คือการที่เราจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาเนี่ย ก็คือการที่เราจะต้องต้องมีอีหม่านก่อนเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการคีตอทำการบอกกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วหมายความว่าคนที่จะปฏิบัติ อามันอิบาดะห์นี้เนี่ยหรือว่าคนที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่จะทำทำน้ำละหมาดนี้เนี่ยจะอาบน้ำละหมาดเนี่ย คือคนที่อะไรฮะ อามานูคือคนที่มีศรัทธาเพราะนั้นชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้ คีตอบกับคนที่มีศรัทธาเพราะฉะนั้นอิบาดะห์ จะใช้ได้นะอิบาดะห์ของเราเนี่ยจะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีอีมาน นะ เหมือนดังที่ถ้าหากว่าเราจะทำอิบาดะห์ทำอะไรก็ตามแต่หากว่าเราเรา ไร้ซึ่งอีมานอามันของเราก็จะไม่ไม่ไม่ถูกตอบรับ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาห์เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ดำรงละหมาดในอายะนี้มีคำสั่งให้เราได้ทำการดำรงละหมาดซึ่งการละหมาดเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้ท่านนบีคือเป็นอิบาดะห์เดียวที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีได้ขึ้นไปรับบนฟากฟ้าในเหตุการณ์อิสรอแล้วก็มิอรอจ ตรงนี้เป็นคำสั่งคำสั่งหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางบทบัญญัติให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพระองค์ก็ได้วางวางกฎเกณฑ์วางกฎเกณฑ์ต่างๆว่าการละหมาดนั้นต้องเป็นแบบไหนและพระองค์ก็ได้บอกว่าอิซากุมตุมอิลัสศอลาเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ดำรงละหมาดแล้วในในท่อนนี้เนี่ยในคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าต้องต้องมีเนียตต้องมีความอะไรฮะต้องมีความตั้งใจในการที่จะไปละหมาดฟักซิลูวุจูฮะกุมวะไอดียะกุมอิลัลมะรอฟิกดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงทำการ ล้างใบหน้าของพวกเจ้า ตรงนี้อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงเงื่อนไข เงื่อนไขในการที่เราจะทำการดำรงละหมาด ว่าจะต้องมีมีการอะไรฮะจะต้องมีมีน้ำละหมาด นะต้องมีน้ำละหมาดเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะไปละหมาดแล้วเนี่ยการละหมาดนั้นจะยังใช้ไม่ได้นอกจากจะต้องทำน้ำละหมาดก่อนเพราะนั้นเวลาที่เจ้าจะไปทำละหมาดจะไปทำการละหมาดเนี่ยต้องทำน้ำละหมาดให้ครบถ้วนสมบูรณ์พระองค์จึงบอกว่าฟักซิลูวูจูฮะกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงจงล้างหน้าซึ่งบรรดาอุลามะได้ขัดแย้งกันในการในการล้างหน้านะพี่น้องว่าการล้างหน้าเนี่ยครอบคลุมถึงการ มัดมะฎอแล้วก็อิสตินชากมัดมะฎอคือการการ การ อะไรบ้วนปากและอิสตินชากก็คือการสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออก ซึ่งอุลามะบางกลุ่มบอกว่าในคำว่าวัจเอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟักซิลูวุจูฮะกุมคำว่าวัจคำว่าใบหน้าเนี่ยคือสิ่งที่เราได้เราได้เผชิญหน้าอยู่ หมายว่าสิ่งที่เราได้ได้เผชิญสิ่งที่มองเห็นในตอนที่เราเผชิญหน้ากันเนี่ยเพราะนั้นในในอวัยวะที่เราได้มองเห็นเนี่ยก็คืออะไรฮะก็คือทั้งจมูกส่วนหนึ่งของข้างในจมูกแล้วก็ปากของเราเวลาที่เราได้เผชิญหน้ากันแต่อุลามะบางคนบอกว่าในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าฟักซิลูวุจูฮะกุมจงล้างใบหน้าของพวกเจ้าเพราะนั้นในข้างในปากแล้วก็ในจมูกไม่เกี่ยวนะแต่ที่ดีแล้วเนี่ยพี่น้องอุลามะได้มีการส่งเสริมให้เราทำการ อะไรฮะทำการ มัดมะฎอแล้วก็อิสตินชากทำการบ้วนปากแล้วก็สูดน้ำเข้าจมูกเพราะ ซุนนะห์หะดีษเนี่ยจะมาอธิบายในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้โดยรวมในใน อัลกุรอานเพราะนั้นเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ถึงว่าถึงฟักซิลูวุจูฮะกุมถึงว่าให้เราได้ล้างใบหน้าแล้วมีการปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้ทำการ อะไรฮะบ้วนปากแล้วก็สูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกแล้วท่านนบียังกำชับว่าวะอันตุบาลิกุฟิลิสตินชากอิลลาอันตะกูนะซออิมันให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการสูดน้ำเข้าจมูกและสั่งออกเนี่ยให้ ให้เยอะๆนะนอกจากว่าจะ นอกจากว่าเจ้าจะเป็นคนที่ถือศีลอด นะนอกจากคนที่ถือศีลอดเท่านั้นแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติไว้ไว้ให้เราดู วะไอดียะกุมอิลัลมารอฟิกและให้ทำการล้างอัลเลาะห์ตะอาลาบอกฟักซิลูวุจูฮะกุม และวะไอดียะกุมก็คือฟักซิลูไอดียะกุมและจงล้างล้างมือของพวกเจ้าถึงไหนฮะอิลัลมารอฟิกก็คือมาถึงมาถึงข้อศอก นะคำว่าอีลามาถึงเหมือนกับเวลาที่เราได้เราได้ไปถึงเนี่ยคำว่าอีลามาถึงก็คือ ข้อศอกเข้าในการทำละหมาดด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราล้างมือล้างล้างแขนเนี่ยต้องมาถึงจนกระทั่งว่า ถึงที่ข้อศอกของเรา วัมซะฮูบิรุอูซิกุมในการล้างหน้าแล้วก็ในการล้างแขนนะอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่าฟักซิลูแล้วพอต่อมาในพอเวลาถึงการถึงศีรษะของเราอัลเลาะห์ได้บอกว่า วัมซะฮูบิรุอูซิกุม และจงทำการเช็ด ศีรษะของพวกเจ้าซึ่งการเช็ดศีรษะเนี่ยพี่น้องมีสุนนะจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในในในการในการเช็ดศีรษะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีจะเอามือลูบศีรษะไปเนี่ยแล้วก็ทำการล้างหูของของท่านด้วยกับด้วยกับน้ำเดียว ด้วยกับน้ำครั้งเดียวเลยแต่มีตัวบทบางตัวบทที่มันอุลามะบางกลุ่มได้ บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอะไรครับได้ทำการ เช็ดศีรษะแล้วก็เช็ดหูด้วยกับน้ำคนละน้ำนะซึ่งตรงนี้เนี่ยขิลาฟของบรรดาอุลามะในหนังสือฟิกมีความขิลาฟกันอย่างมากมายแต่ให้เรามาดูว่าสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติหรือว่าหะดีษที่ที่เราเราเราเห็นว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์กว่าว่าท่านนบีได้ทำการเช็ดหัวแล้วก็ลูบที่ใบหูของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับน้ำเพียง ครั้งเดียว ตรงนี้นะพี่น้องฮะเวลาที่เราเราได้ทำการ อธิบาย แล้วมีการพูดถึง อะไรฮะพูดถึงหะดีษบางบทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่ในการไม่ว่าจะเป็นการอะไรฮะการส่งเสริมการมัดมอฎอการบ้วนปากการสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็การเช็ดหัวการเช็ดหูเนี่ยแล้วมีการพูดถึงทัศนะของบรรดาอุลามะบางกลุ่มที่เอาจากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เช็ดหัวแล้วก็เช็ดหูด้วยกับน้ำคนละน้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสาเหตุให้ให้บรรดาอุลามะเนี่ยมีความขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่นำมากล่าวให้พี่น้องฟังเพื่อว่าเวลาที่เราเห็นใครอาบน้ำละหมาดไม่ได้เหมือนเรา อย่าเพิ่งไปตำหนิเขา สิ่งที่เขาได้รับรู้มาเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช็ดหัวแล้วก็เช็ดหูโดยน้ำคนละอันซึ่งถ้าเราสามารถที่จะอธิบายให้เขาได้ทำการ อะไรฮะทำการปฏิบัติในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ที่เราเห็นว่าแข็งแรงกว่าเราก็แนะนำเขาให้ทำการปฏิบัติ แต่นะอย่าทำการ อะไรฮะปฏิเสธกันหรือว่าตอบโต้กันจนกระทั่งว่ากลายเป็นกลายเป็นสิ่งที่อะไรฮะกลายเป็นสิ่งที่เราพูดไปโดยที่เราเราไม่รู้เพราะหนึ่งในความผิดพลาดหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราขัดแย้งกันก็คืออะไรคือการที่เราไม่ได้เรียน เวลาที่เราไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนรู้ถึงอะไรฮะถึงความขัดแย้งของบรรดาอุลามะเราก็ไม่รู้ว่าบรรดาอุลามะเนี่ยเขายกหลักฐานอะไรบางครั้งที่อุลามะได้ทำไปเนี่ยเขามีหลักฐานในการในสิ่งที่เขาได้เขาได้ยกหลักฐานมาแต่ว่าเราไม่ได้ค้นคว้า ซึ่งการที่เราจะ พูดปฏิเสธหรือว่าต่อต้านหรือว่าจะคัดค้านสิ่งสิ่งใดเนี่ยเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าสิ่งที่เขาได้นำมาปฏิบัติเนี่ยเขามีมีหลักฐานหรือมีการปฏิบัติอย่างไรแล้วเราก็ค่อยทำการทำการคัดค้านคนหนึ่งคนใดเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะได้เป็นคนที่ คัดค้านหรือว่าเป็นคนที่ปฏิเสธสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยอาลาอิลม์ ด้วยกับการที่เราได้มีความรู้นะเราต้องไม่คัดค้านใครด้วยกับการที่เราไม่ได้ไม่ได้มีความรู้เพราะฉะนั้นพี่น้องจะสังเกตเห็นว่า บางอย่างเนี่ยบางอย่างในการตอบโต้กันในการคัดค้านกันเนี่ยมาจากมาจากการไม่รู้มาจากคนที่ไม่ได้ศึกษาหรือว่ามาจากคนที่เรียนจากการฟัตวา เวลาที่เรียนจากการฟัตวาเนี่ยเลยคิดว่าในศาสนาเนี่ยมีอยู่มุมเดียวซึ่งการฟัตวาเนี่ยพี่น้องอุลามะได้ฟัตวาได้ตอบคำถามเนี่ยตอบเพื่อคนที่เขาได้ถาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนจากการฟัตวาจากการตอบคำถามของบรรดาอุลามะเนี่ยอย่าเอาสิ่งนี้เนี่ยไปไปถกเถียงกันให้มันเป็นประเด็นเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่ใช่มุจตะฮิดเราไม่ใช่คนที่ค้นคว้าแต่เราเป็นคนที่เรียกที่เรียกว่ามุกัลลิด ที่เรียกคนที่ลอกเลียนแบบ โดยเฉพาะคนที่มีมีอาจารย์อยู่คนเดียว เราคือคนที่ลอกเลียนแบบเพราะฉะนั้นไม่สมควรที่เราจะไปไปถกเถียงกับใครนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเป็นการเป็นการนะซีฮะห์กันหลักตักเตือนกันเพราะอะไรนะเพราะปัจจุบันนี้เราจะเห็นเราเห็นแม้กระทั่งว่าคนที่เรียนจากฟัตวาคนที่ฟังอุลามะบรรยายและไปถกเถียงถกเถียงยันไปถกเถียงบรรดาผู้รู้คนที่เขาเรียนมาคนที่เขาได้ค้นคว้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวัมซะฮูบิรุอูซิกุม และจงทำการเช็ด ด้วยกับอะไรฮะเช็ดศีรษะของพวกเจ้าตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายไว้วะอัรจุละกุมพี่น้องตรงนี้นะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจงเช็ดด้วยกับศีรษะของพวกเจ้าวะอัรจุละกุมและเท้าของพวกเจ้าแต่อัรจุละกุมเนี่ยในหลักไวยากรณ์ของภาษาอาหรับเนี่ยกลับไปหาอะไรฮะกลับไปหา กลับไปหาฟักซิลูวุจูฮะกุม และจงจงล้าง นะเพราะฉะนั้นคำว่าอัรจุละกุมเนี่ยย้อนกลับไปหาล้างและก็จงล้างเท้าไม่ได้กลับไปหาการเช็ดหัวนะการเช็ดหัวมาคั่น เพราะเป็นการอะไรครับเป็นการตัรตีบเป็นการเรียงลำดับในการทำน้ำละหมาดนะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าจงเช็ดหัวและจงล้างเท้าของพวกเจ้าอิลัลกะบัยนี จนกระทั่งมาถึงอะไรฮะจนกระทั่งมาถึงมาถึงกะบัยนี่จนกระทั่งมาถึง ตะตุ่มทั้งสองก็คือให้มันเลยตะตุ่มขึ้นมานะให้ครอบคลุมตะตุ่มทั้งสองของเรา วะอินกุนตุมจุนุบันอันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ได้บอกถึงการทำน้ำละหมาดของเรานะว่า ประการแรกเลยก็คือเวลาที่เราต้องการจะทำการละหมาด ให้เรามีการเนียดมีความตั้งใจแล้วก็ให้ล้างหน้าของเราแล้วก็ให้ล้างแขนของเราซึ่งซึ่งการล้างหน้าเนี่ยนะเป็นเป็นที่เรียกกันว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรฮะตั้งแต่ ชายผมที่หน้าผากของเราเนี่ยจนถึงอะไรฮะจนถึงคางแล้วก็ระหว่างหูทั้งสองของเรานะอันนี้คือขอบเขตขอบเขตของใบหน้าของเราที่เราจะต้องล้างและทำการล้างมือจนกระทั่งถึงถึงข้อศอกเพราะข้อศอกเข้าอยู่ใน เข้าอยู่ในคำว่าเข้าอยู่ในการล้างด้วยและให้เช็ดหัวเช็ดหัวก็คืออะไรเช็ดทั้งหมดให้ทั่วหัวนะเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าจงเช็ดหัวของพวกเจ้าวะอัรจุละกุมและล้างเท้าของพวกเจ้าและอุลามะได้บอกว่าการอาบน้ำละหมาดเนี่ยนะให้เราทำน้ำละหมาดโดยที่อะไรฮะให้เราคิดว่ามันจะครบถ้วนสมบูรณ์ หมายความว่าคิดว่าคิดว่าการเช็ดหัวของเราเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าจำเป็นที่จะต้องเช็ดจนกระทั่งวันน้ำเข้าไปในหัวในทุกทุกส่วนแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราเช็ดหัวถ้าหากว่าใครเอาน้ำมาล้างหัวในตอนที่ทำทำละหมาดเนี่ยถือว่าไม่ได้ทำตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งไว้เพราะอะไรฮะเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราเช็ดอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งให้เราล้างและเช่นกันเท้าก็เช่นกันอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งสั่งเราว่าให้เราล้างเท้าเพราะใครก็ตามที่ได้ทำการเช็ด เช็ดเท้าของเขาถือว่าการทำละหมาดของเขานั้นใช้ไม่ได้แต่ตรงนี้คืออะไรนะพี่น้องคือการเช็ดเท้า ไม่ใช่เป็นการเช็ดที่ศาสนาได้ผ่อนผันก็คืออะไรคือการเช็ดบนถุงเท้าหรือการเช็ดบนรองเท้าคฟนะซึ่งตรงนี้เนี่ยที่บรรดาอุลามะได้มาพูดถึงการล้างเท้าแล้วแล้วว่าแล้วบอกเราว่าอย่าเช็ดเท้าเพราะอะไรฮะเพราะมีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่อุลามะจะไม่นับว่าเป็นกลุ่มแห่งการขัดแย้งในเรื่องของวิชาฟิกก็คือพวกไหนฮะคือพวกชีอะห์พวกชีอะห์จะไม่ล้างเท้าเขาจะทำการเช็ดเท้าให้ให้เราเห็นข้อแตกต่างระหว่างเรากับ กับกลุ่มชีอะห์นี้ และพระองค์ได้บอกว่าวะอินกุนตุมจุนุบันฟัตตะฮะรูและหากพวกเจ้าทั้งหลายได้มีจุนุบ ก็จงทำความสะอาดนะก็คือจงอะไรฮะจงอาบน้ำจนาบะห์ทำความสะอาด วะอินกุนตุมมัรฎอเอาอาลาซะฟะริน และหากพวกเจ้าทั้งหลายได้ เจ็บป่วยนะมัรฎอคือป่วยเอาอาลาซะฟะรหรือว่าเป็นคนที่เดินทางเอาจาอะฮะดุมมินกุมมินัลฆออิตหรือ อะไรฮะมีการถ่ายทุกข์ นะ เอาลามัสตุมุนนิซา หรือว่าพวกเจ้าทั้งหลายลามัสตุมุนนิซาตรงนี้เนี่ยพี่น้องคำว่าลามัสตุมุนนิซาเนี่ยคือมะฮัลคือที่ที่บรรดาอุลามะได้มีความขัดแย้งกันว่าลามัสตุมุนนิซาเนี่ยหมายถึงการสัมผัสอย่างเดียวหรือว่าหมายถึงการจิมะการร่วมประเวณี ซึ่งในในในทัศนะที่ถูกต้องทั้งหลักภาษา แล้วก็จากการอธิบายของอับดุลลอฮ์บินอับบาสคำว่าลามัสตุมุนนิซาเนี่ยหมายถึงอะไรฮะหมายถึงการจิมะ หมายถึงการการร่วมประเวณี นะหมายถึงการร่วมประเวณีกันหรือเอาลามัสตุมุนนิซา ย้อนกลับไปนะฮะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าและหากพวกเจ้าทั้งหลายได้เจ็บป่วยหรือว่าอยู่ในการเดินทางหรือว่าอะไรฮะยาอะฮะดุมมินกุมมินันกออิตหรือว่ามีมีการถ่ายทุกข์เอาลามัสตุมุนนิซาหรือพวกเจ้าทั้งหลายได้มีการร่วมประเวณีกันกับสตรีกับภรรยานั่นแหละฟะลัมตะจิดูมาอันฟะตะยัมมะมู ซออีดันฏอยยิบันฟัมซะฮูบิวุญูฮิกุมวะไอดีวะไอดีกุมมิน ถ้าเจ้าป่วยหมายความว่าเป็นการป่วยที่ไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้ หรือว่าเดินทางนะเดินทางแล้วก็หาน้ำไม่มีแล้วหรือว่าได้เสียน้ำละหมาดด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการการถ่ายทุกข์หรือว่ามีจานะมีจานาบะเอาลามัสตุมุนนิซาตรงนี้เนี่ยอุลามะได้บอกอีกอีกอีกมุมหนึ่งนะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงหะดัษเล็กแล้วก็กล่าวถึงหะดัษใหญ่เพราะอะไรฮะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าอินกุนตุมจุนูบันฟัตตะฮะรูและหากพวกเจ้าทั้งหลายได้มีจุนุบมีจนาบะให้ทำการ อะไรฮะให้ทำการทำความสะอาดนั่นคือให้ทำการอาบน้ำเอาลามัสตุมุนนิซาตรงนี้จึงหมายถึงการญิมะและในหลักภาษาพี่น้องอะคำว่าลามาซาแปลว่าสัมผัสแต่ในอายะเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าลามาซาก็คืออะไรฮะคือต่างฝ่ายต่างมีการสัมผัสกัน หมายความว่าคำว่าลามาซาตรงนี้อุลามะจึงให้ให้ให้ความหมายว่าหมายถึงการการญิมะการร่วมประเวณีกันระหว่างสามีภรรยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราได้เสียน้ำละหมาดก็คืออะไรฮะคือการร่วมประเวณีกันตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงสิ่งที่ทำให้เกิดหะดัษใหญ่ก็คือการร่วมประเวณีกันเพราะฉะนั้น การกระทบกันระหว่างผู้ชายผู้หญิงอุลามะจึงมีความขัดแย้งกันไปอย่างมากมาย ว่าเสียไหมแต่ที่รอเจแล้วก็คือไม่เสียเพราะอะไรฮะเพราะในครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการละหมาดเนี่ยท่านนบีละหมาดอยู่แล้วท่านนบีก็ขาของท่านไอชาเนี่ยเป็นที่รู้กันนะว่าพี่น้องว่าว่าท่านนบีเนี่ยบ้านของท่านเนี่ยเป็นบ้านที่อะไรฮะไม่ได้กว้างนะเป็นคือเป็นแค่อิบาเราะห์กับกับแค่ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะพี่น้องเล็กเนี่ยประมาณนี้ นะแล้วเวลาท่านนบีจะละหมาดเนี่ยท่านนบีลุกขึ้นละหมาดเนี่ยไอชาก็นอนอยู่แล้วไอท่านนบีลงสุญูดแล้วท่านนบีก็เขี่ยขาของไอชา ไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ถึงอะไรฮะรู้ถึงว่าการกระทบผู้หญิงทบภรรยาเนี่ยไม่เสียน้ำละหมาดแล้วไอชาได้รายงานว่าท่านนบีได้หอมแก้มไอชาแล้วท่านนบีก็ ไปทำการละหมาด ไอชารายงานว่าไงไอชารายงานว่าท่านนบีได้หอมแก้มภรรยาของท่านบางคน แล้วท่านนบีก็ไปละหมาด ซึ่งอุลามะได้มาอธิบายหะดีษบทนี้แล้วก็บอกว่าถามว่าไอชาเนี่ยจะได้เห็นท่านนบีหอมแก้มภรรยาคนอื่นไหมซึ่งเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางนะก็เลยบอกว่าไอชาได้รายงานด้วยกับอะไรฮะด้วยกับสำนวนที่ เป็นเป็นสำนวนที่อะไรให้รู้ถึงความอายของนางว่ารายงานว่าท่านนบีได้หอมแก้มภรรยาบางคนซึ่งก็หมายถึงตัวนางเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคูลาซอสรุปก็คือว่าเอาลามัสตุมุนนิซาตรงนี้นะหมายถึงการจิมะหมายถึงการร่วมประเวณีเพราะฉะนั้นการสัมผัส การยกหลักฐานด้วยกับอายะนี้แล้วก็บอกว่าการสัมผัสผู้หญิงเสนาละหมาดนั้นเป็นการยกหลักฐานที่ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป้าหมายของของอายะนี้ นะฟะลัมตัจดูมาอันฟะตะยัมมะมูถ้าพวกเจ้าทั้งหลายได้เกิดเหตุพวกนี้เนี่ยนะฟะลัมตัจดูมาอันและพวกเจ้าทั้งหลายไม่พบน้ำฟะตะยัมมะมูก็ให้ทำการตะยัมมุมตรงนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าการตะยัมมุมนั้นแทนได้ทั้งหะดัษเล็ก แล้วก็แทนได้ทั้งหะดัษใหญ่ดังในหะดีษของอัมมารและก็อุมัรอุมัรกับอัมมารได้เกิดเหตุการณ์ที่เขาได้เดินทางไปด้วยกันในในครั้งหนึ่งนะแล้วก็ อัมมาร์ได้บอกว่า เราเนี่ยบอกว่าบอกกับอุมัรนะว่าเราเนี่ยเดินทางไปด้วยกันแล้วพอเวลาที่เราฝันเปียกทั้งคู่เลย ฉันเนี่ยเอาตัวคลุกฝุ่นส่วนท่านเนี่ยยังไม่ได้ละหมาดพอเราไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็แนะนำเราว่าพอเพียงแล้วในการที่เราจะทำการทำการตะยัมมุม นะทำการตะยัมมุมแทนการมีจนาบะห์เวลาที่ไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นในอายะนี้จึงเป็นอายะที่พูดถึงทั้งหะดัษเล็กแล้วก็หะดัษใหญ่อีกหนึ่งเป้าหมายก็คือว่าคำว่าลามัสตุมุนนิซะจึงหมายถึง การจิมะหมายถึงการมีมีหะดัษใหญ่ฟะลัมตัจดูมาอันแล้วเจ้าไม่พบน้ำฟะตะยัมมะมูซออีดันฏอยยิบันฟัมซะฮูบิวจูฮิกุมวะไอดีกุมมิน ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงทำตะยัมมุม ซออีดันฏอยยิบันทำตะยัมมุมโดยการใช้ฝุ่นที่ดีฟัมซะฮูบิวจูฮิกุมวะไอดีกุมมินดังนั้นจงเช็ด หน้านะเช็ดหน้าของพวกเจ้าแล้วก็เช็ดมือของพวกเจ้าวะไอดีกุมมิน ยูริมายุริดุลลอฮุลิยะญะอะละอะลัยกุมมินฮะรจอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้พวกเจ้าทั้งหลายได้มีความอะไรนะมีความยากลำบากนะ วะลากียุริดุลิยุฏอฮิรกุมแต่พระองค์ต้องการที่จะให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้มีความสะอาดวะยุซิมมะนิอ์มะตะฮูอะลัยกุมและให้เนียมะของพระองค์เนี่ยได้มีกับบรรดาพวกเจ้าละอัลละกุมตัชกุรูนหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่ทำการขอบคุณขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเนียมะเนียมะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราเพราะฉะนั้นอายะนี้เป็นอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงการทำละหมาด และกล่าวถึงการ ตะยัมมุมเวลาที่เราได้อยู่ในยามคับขันหรือเวลาที่เราได้เจ็บป่วยหรือเวลาที่เราได้เดินทางแล้วก็ไม่พบน้ำไม่ว่าเราจะ อะไรฮะไม่ว่าเราจะมีมีหะดัษเล็กหรือว่ามีหะดัษใหญ่ให้เราทำการตะยัมมุมได้เลย อัลลอฮ์ทรงตรัสต่อมาว่าวัซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมวะมีซากะฮุลลซีวาซะกะกุมบิฮิอิซกุลตุมซะมิอ์นาวะอะฏออ์นาวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะอะลีมุมบิซาติศซุดูร และจงรำลึก พวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้กับพวกเจ้าและสัญญาที่อะไรฮะที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ให้สัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิซกุลตุม เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้บอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออ์นาเราได้ยินแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามแล้วตรงนี้เนี่ยในในอายะนี้ทำให้เรารู้ว่าการตออะห์ ไม่ได้แปลว่าการเชื่อฟังอย่างเดียวนะเพราะอะไรนะเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออ์นา ฟังคือซะมิอ์นาอะฏออ์นาคือการปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นดังที่ คำสุภาษิตของของของชาวอาหรับได้บอกว่าอินนันอินนันมุฮิบบะลิมันอะฮับบะ มุฏีอุแท้จริงคนที่เขารักเนี่ยเขาจะมีการเชื่อฟังคนที่เขารักหมายความว่าไงฮะหมายความมีการปฏิบัติตามคนที่เขารัก อัลลอฮ์จึงบอกในอายะนี้ว่าอิซกุลตุมซะมิอ์นาวะอะฏออ์นาเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้บอกว่าเราได้ยินแล้วแล้วเราก็ปฏิบัติตามแล้วเราได้ทำตามแล้ววัตตะกุลลอฮ์แล้วจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่าให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความยำเกรงคือการที่เราจะต้อง หาสิ่งขวางกั้นระหว่างเรากับการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มีมีกำแพงกั้นไว้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการลงโทษเราในเรื่องเรื่องเรื่องใดเนี่ยเราก็ ออกห่างจากเรื่องนั้นแล้วก็หาสิ่งป้องกันเอาไว้อินนัลลอฮะอะลีมุมบิซาติสซุดูรแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รู้ ด้วยกับสิ่งที่อยู่ใน อยู่ในทรวงอกของเราหมายความว่า พระองค์ได้ทรงบอกกับเราให้เราได้ได้รู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนเราเนี่ย เป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราวัตตะกุลลอฮ์ให้เราความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วให้เรานึกถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราเนี่ยแล้วก็ให้เรายำเกรงต่อพระองค์ ในขณะที่เราได้บอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนาเราได้ได้ยินแล้ว แล้วเราก็ได้เชื่อฟังแล้ว และพระองค์ก็ได้ให้เราทำความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงอาลีมุมบิดาติสซุดูรทรงมีความรู้ด้วยกับสิ่งที่อยู่ในอะไรฮะสิ่งที่อยู่ในทรวงอกของเราให้เรายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแล้วก็ให้เราคิดคิดถึงเนี่ยมะ เนี่ยมะที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้ได้รำลึก แล้วให้เราได้นึกถึงสัญญาที่เราให้สัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราได้มีคำปฏิญาณต่อพระองค์ เนี่ยมาที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่เราในเนี่ยมาในการเป็นเป็นมนุษย์เนี่ยมาในการที่พระองค์ได้ให้เราเป็นมุสลิมแล้วก็ให้เรานึกถึงสัญญาที่เราได้ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่เราได้กล่าวคำว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์หมายความว่าเรายอมรับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวแล้วเราก็จะออกห่างจากอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากพระองค์และปฏิญาณว่าวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์คือผู้ที่นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเพราะฉะนั้นเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในเรื่องใดก็ตามเราก็ดูว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นใช้เราทำอะไรเพราะนั้นอิบาดะห์ การทำอิบาดะห์กับมุอามาละห์กับการปฏิบัติคบค้าสมาคมเนี่ย มีความต่างกันอิบาดะห์เนี่ยให้เราดูว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งอะไรมาแล้วค่อยทำ พอเราทำอิบาดะห์อะไรเนี่ยให้ดูคำสั่งจากอัลลอฮ์ตะอาลามาแล้วก็ทำอะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้สั่งเราก็อย่าวางกฎเกณฑ์อย่าวางเงื่อนไขเอาเองส่วนการมุอามาละห์การคบค้าสมาคมเนี่ยเดิมๆแล้วคือปฏิบัติได้แล้วถ้าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามสิ่งใดเนี่ยเราก็หยุดนะเราก็ไม่ต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม วันนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงถึง เจ็ดโมงครึ่งนะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.